สวัสดีครับ ตอนนี้หมูกรอบผมเขาขายกันขีดละ65บาทขีดละ70บาท80บาทแล้วแต่นะ หางหมูวันก่อนไปซื้อมาหางหนึ่ง120เลยลองไปตลาดดูไปเจอหมูมาโล60 65บาท ซื้อมา5หาง90กว่าบาท พอลองทำหางหมูระเบิดครั้งแรกครับเป็นไงบ้างเดี๋ยวลองไปดูกัน ครับไปดูกันว่าเป็นไงบ้างทำครั้งแรกนี่ครับได้ตามรูปนี้ นี่ครับพอซื้อหาง <coughs> หมูมาใช่ป่ะ เรามาต้มเสร็จแล้วก็ เอาขึ้นมาผึ่งนิดนึง ผึ่งแล้วก็เอาส้อมแทงหนัง เสร็จแล้วเราก็เอามาบ้างต่อ พอบ้างต่อก็ไปผึ่ง จะทอดจะพอผึ่งเสร็จจะทอดเลยหรืออบลมนี่ผมเอาไปอบลมร้อนแป๊บนึงไล่น้ำมันออก ได้น้ำมันมาพอสมควรกันเพราะหมูกิโลหางหมูกิโลนึงตอนนี้ก็ประมาณ60กว่าบาท เขาทำเป็นหางหมูระเบิดเป็นชิ้นหนึ่งเห็นเขาขายกันอยู่ประมาณ80 ถึง 100กว่าบาทนะ ผมซื้อวันนี้ผมซื้อมาโลกว่าก็ไม่ถึง100 90กว่าบาท นะฮะได้มาอย่างนี้ได้มา5ชิ้น แต่ทอดแล้วชิ้นหนึ่งอันนี้นี่เหลือ4ชิ้นเดี๋ยวให้ถ่ายดูนะ ก็ไม่ยากเสร็จแล้วก็พออบเสร็จใช่ไหมหรือผึ่งเสร็จเนี่ยแล้วแต่ ก็เอามาเดี๋ยวมาทอดต่อ เราจะได้หมูกรอบที่แบบฟูฟ่องเลย กินในหมูกรอบก็ได้กินในหางหมูระเบิดก็แล้วแต่เรียกนะ เผื่อเป็นหารายได้เสริม หรือประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อก็ได้อะแล้วแต่ เฉลี่ยต้นทุนอะไร20 บาทเอง เนี่ย นี่นะ เสร็จแล้วเราไปทอดนะ
นะครับจุดสำคัญของการทำพวกนี้ก็คืออย่างจุดอยู่ที่การทอดนะฮะครั้งสุดท้ายนะที่จะกรอบหรือไม่กรอบฟูไม่ฟูนะเนี่ยฮะ ไฟกลางค่อนแรงนะครับเนี่ยนี่ฮะถ้าไฟอ่อนมันจะด้านๆนะเนี่ยไฟแรงเริ่มพอราดไปป่ะ มันก็จะแบบเนี่ยเริ่มขึ้นทีน้อยทีน้อยเนี่ย นะฮะก็เริ่มฟูแล้วป่ะ หัดทำครั้งแรกครับผม ก็ตามสภาพเนี้ยได้แค่นี้ เห็นขายกันแพงๆเลยอยากรู้แต่ว่าก็จริงอ่ะ process ในการทำกระบวนการในการทำเสียเวลาเหมือนกัน หลายขั้นตอนเหมือนกัน ดูจะมาจาก YouTube ดูจากอะไรพวกนี้ฮะเหมือนกันฮะเพราะว่าเห็นเขาทำก็ เลยแค่อยากลองทำ แต่ถามว่าก็ไม่ยากแต่ก็เสียเวลา นิดหน่อย นะฮะ ลองทำดู เนี่ยเริ่มฟูแล้วเริ่มพองแล้วเนี่ย น้ำมันเริ่มร้อนก็เริ่มพอน้ำมันราดๆไปเรื่อยค่อยๆต่อๆไปเรื่อยเนี่ยฮะเริ่มพองแล้ว เนี่ยค่อยๆเขี่ยน้ำมันให้โดนไปเรื่อยๆนะ ครับตอนทอดก็ไม่เสียเวลานะไล่ทอดมา2-3อันแล้วเนี่ยแป๊บเดียว ถ้าน้ำมันร้อนถึงมันก็พอจังหวะปุ๊บน้ำมันราดปุ๊บมันก็เริ่มฟูฟูฟูนะ หนังก็จะเริ่มพองพองพองขึ้นมานะฮะไม่ เนี่ยช่วงจังหวะนี้เร็วแล้วเสียเวลาตอนแค่ผึ่งลมให้มันแห้งแค่ให้หนังมันแห้งแค่นั้นเอง เนี่ยลองหัดทำมาดูครับเพื่อนๆลองสนใจก็ลองหัดทำมาดูไม่ยากหรอก เพราะดูจาก YouTube เหมือนกัน นี่เสร็จแล้วฟูฟ่องเลย เนี่ยฟูน่ากินมากเลยแต่เดี๋ยวไปลองชิมดูว่ากรอบขนาดไหนกรอบใช้ได้อะนะฮะชิ้นละ20 บาทครับลงทุน นี่ครับดู ยั่วๆไปเลยจ้า นะฮะ กรอบทุกชิ้นนะ ยันประกอบยันปลายหางเลยเนี่ย นะฮะ จริงๆถ้าเกิดไฟแรงนี้ก็กรอบได้อีกนะกรอบได้มากกว่านี้อีกอ่ะแต่ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วเอาพอประมาณ
นะครับลองทำครั้งแรกนะ ลงทุนอย่างที่บอก100 เดียว ได้หางหมูมาหางหมูระเบิดมา5 หาง เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันกรอบหรืออะไรยังไงไม่กรอบยังไงมั่งเนี่ยครับสับมานิดนึงมาลองชิมดูก่อน น้ำจิ้มไม่ให้ทำเลย ฝ่ายทำเสร็จแล้วเล่นหัวยุ่งเหมือนกันนะลงทุน100ฮะเดี๋ยวชิมดูว่ากรอบไม่กรอบนะเดี๋ยวฟังเสียงดูเอา
ขณะที่แม่ของซ้อเนี่ยค่ะเปิดใจนะคะหลังลูกสาวถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน
ได้ยินเสียงป่ะ
โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
แล้วลงทุน100 เดียวฮะได้หางหมูระเบิด5 หาง
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบอกให้ลูกสาวไปมอบตัว
รสชาติก็โอเคใส่เกลือนิดนึงด้วยตอนทำ
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยหนัก
มีความเค็มหน่อยๆกรอบ
นะคะก็เลยทำให้เดินทางลำบากยืนยันลูกสาวไม่มีเจตนาที่จะหลบ
นะครับ ได้ยินป่ะไม่ได้ยินป่ะนะ
ก็บอกว่าลูกสาวไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำร้ายผู้เสียหายแต่ว่าถูกหลอก
นี่ครับ คุ้มค่าครับผม
มือด้วยการ
ทำถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากทำขายก็ลองหัดทำดูก็ได้นะ ต้นทุนไม่ค่อยสูงมากลองได้ นะฮะ อร่อยเลยจะได้ หัวยุ่ง โอเคไปกินต่อละสวัสดีครับ